ไม่ต้องแหงนตาม
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกันแล้วนะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปากช่องนะครับ ช่วงนี้ก็จะห่างๆไปสัก ระยะหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เพียงแค่ว่าไม่ค่อยมีงานโอเคนะครับ ก็มารีวิวลำนี้นะครับ Schweitzer นะครับนะครับผมเป็น สามร้อย ซี นะครับผมลำนี้นะครับ นะก็เป็น สินค้าจากโรงงานนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นงานซ่อมนะครับ ส่งมาซ่อม ก็พี่ลูกค้าวาง gyro H1 มาแล้วนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยน servo นะฮะ เท่าที่ดูนะก็มีเปลี่ยน servo เปลี่ยน speed นะฮะ ก็บินไม่ค่อยดีก็เอามาให้ผม set up ก็ทำการเซตให้นะครับ เซตให้แล้ว บินได้ เหมือนเดิมบินได้ดีด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบเล่นกันนะครับ ฟังก์ชันก็อันเดิมของพี่ลูกค้าเลยนะครับ เนี่ยครับ สาม ดี จี พี เอส Home อะไรเนี่ยครับนะฮะ สาม ดี จี พี เอส Home นะครับ แล้วก็ Stop Run แล้วก็บิน auto เลขศูนย์เลขแปดเนี่ยครับ นะของเดิมเขาเลย อ่าเสียบปลั๊กแล้วก็ห้ามจับฮอครับ อยู่เฉยๆก็พยายามหาพื้นเรียบๆนะฮะช่วงนี้ ไม่ค่อยมีพื้นเรียบๆให้บินนะครับ ก็ แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันเข้า จี พี เอส นะครับ รอขึ้นเขียวค้างนะครับ ใช้เวลาไม่เกินนาทีหนึ่งหรือกว่ากว่าครับ นะครับ มันจะเป็นส้มกระพริบแบบนี้นะครับ รอ นะ stop ครับผมก็หลังจากส้มกระพริบก็กลายเป็นสีเขียวค้างแล้วนะครับ มาทดสอบบินกัน ค่อยๆถอยหลังนะครับ ห่างออก ถอยห่างออกจาก helicopter นะครับ ก้าวถอยหลังยาวๆนะครับ สักห้าก้าวนะครับนะ
ก้าวไม่ได้
ถอยสักห้าก้าวนะครับผม นะ
พอละวะ
เอาแค่นี้ก็ได้ครับ เพื่อความปลอดภัยก็ประมาณสักห้าเก้านะครับ ตัวนี้เป็นบินออโต้เลขศูนย์เลขแปดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สาม ดี จี พี เอส Home สาม ดี นะครับ Stop Run อยู่นี่ คันเร่งต่ำสุดโยกซ้ายสี่วิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ปล่อยแล้วก็กดคำว่า run run รอใบพัดให้หมุนจนสุดเสียงฟังนะครับ ฟังก่อนนะครับ พอหมุนสุดเสียงแล้วก็เร่งขึ้นไปนะครับ โดยประมาณขีดหนึ่งอะครับ ค้างไว้ครับ เดินหน้าไปนิดนึงครับ อ่าเร่งขึ้นมาครับ
โอ้โห มืด
เห็นไหม
แป๊บนึงนะปรับแสงก่อน
มองไม่เห็นนะมืดเลยนะ
อืม ได้อยู่
ก็นี่ครับ
ขออภัยในความเสียงดัง
บินดีครับ ไม่มีคำใดจะบอกนะครับ บอกคำเดียวว่าบินดีครับ หางก็ก็นิ่งนะครับ นิ่งอยู่นะครับ แรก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 ๆรอบมันจะแรงนิดนึงนะครับ หางมันก็เลยจะส่ายหน่อยนะ ตอนนี้ก็จะประมาณเนี้ยครับ นิดนึงนิดหน่อยนะครับ แทบจะแทบจะไม่ส่ายนะครับ อันอันเดิมนี่อย่างนี้เลยนะ โบกอย่างนี้เลยแบบเหนื่อยแล้วอะแก้จนเหนื่อยแล้ว นะของเดิม ตอนนี้เราก็แก้ให้ได้ประมาณนี้นะครับ กับอาการหางโบกนะครับ แล้วก็ บิน บินบินไม่โอเคครับ โอเคเลยถือว่าถูกใจนะ ก็จะรีวิวเพียงเท่านี้พอนะครับ ก็พี่ลูกค้าก็ไปเล่นได้เลยบินออโต้เลขศูนย์เลขแปดอะไรเนี่ยครับ กดผิด <laughs> ไปกดผิดนะฮะเป็นไปกดไอ้เขาเรียกอะไร สาม ดี นะ stop อยู่นี่นะฮะก็คือ อ่ามันคนละ ฟังก์ชันกับที่ผมเล่นนะฮะตรงนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของลูกค้านะของผมไอ้ตรงนี้มันจะเป็น stop run นะฮะ อันนี้ของพี่ลูกค้าจะเป็น จี พี เอส นะครับก็เมื่อกี้เอาลงแล้วก็เผลอไปกดเป็น สาม ดี นะโอ้โหรอบก็เลย freeze นะฮะ stop ของพี่ลูกค้าอยู่ที่เดิมนะครับ stop run นะฮะอันนี้ จี พี เอส นะฮะ stop run stop run นะครับ โอเคนะมา แล้วก็ ไปดูกับค่าโรงงานนะครับกับค่าโรงงาน ให้เป็นให้อยู่ล่างสุดอะครับนี้แล้วกัน คือให้เข้าใจว่าตรงกลางเป็น จี พี เอส ข้างล่างเป็น สาม ดี ข้างบนเป็น Return Home นะ Home Return to Home สาม ดี สาม ดี เราไม่เล่นนะครับ จี พี เอส ก็คือตรงกลาง โอเคนะครับ Stop Run เหมือนเดิม Stop Run Run นะครับ กับค่าโรงงาน กับค่าโรงงาน ตัวนี้ก็กับค่าโรงงานนะครับ แล้วก็อ๋อปิดอันนี้ก่อน ก็ดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออกปุ๊บโอเคแค่นั้นเอง ปิดสวิตช์ ที่ รีโมทนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมส่งพร้อมกับ ส่งกลับคืนนะครับ กับ helicopter สามร้อย ซี ลำนี้นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ กับงานประกอบงานซ่อมงานเซ็ตนะฮะ มีอยู่แล้วอยากจะมาอัปเกรด หรืออยากจะ แต่งแบบไหนก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับอยากจะลงสเกลก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับผมนะวันนี้ก็มารีวิวลำนี้นะครับผมสวยมากครับ สามร้อยสี่นะครับผมลำนี้นะฮะ ก็ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ ก็ อะไรอีกอะ <laughs> ติดต่องานนะครับงานประกอบ ประกอบใหม่งานซ่อมงานเซตนะครับ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการสวัสดีครับบ๊ายบาย